เคยกินบ่บักเดือยไก่ หรือหมากแซว หมากแซวใหญ่ เจ้าเคยกินบ่ หรือหมากละมุดป่า กินมันจะคือหมากละมุดทุกคน หวาน เม็ดมันคือหมากละมุด เลยเพาะ ยายก็เพิ่งกินครั้งแรก สั่งมาจากอุบล เพิ่นพาเพิ่นขายของ เพิ่นขายของตลาดนัด แม่ค้าเอามาขาย ได้สั่งเพิ่นซื้อให้ อยู่อุบลเด้อ อยู่อำเภอหยังเนาะ เพิ่นบอกลืมแล้ว อำเภอน้ำยืนบ่วะ หมากดิบมันกะบ่ฝาดปานใด มันจะสุกแล้วเนาะ ไม่ให้เพาะไว้จะปลูกสวน หวานหวาน หมากเขียวๆ สีสุกแล้วเด้ คนเหิมแล้ว เหิมแล้วนี่ กรอบๆ ฝนตกบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ บ้านยายฝนตกเนาะ ตกแต่เช้าเลย ตก 7 โมงแม่นบ่เฮ้ย หมากหลอด ก็กินเล่นอยู่ไหม เอากินได้เฮ้ย ว่ากินเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย หมากแปลกๆ ผลไม้ป่าแปลกๆ ผลไม้แปลก ต่อไปมันจะหายากคนละ บักหลอด บักหลอดเลย ไปว่าเอิ้นแต่บักหลอด บักเดือยไก่คน บักเดือยไก่ บักละมุด บักหลอด บักแซว เอิ้นได้หลายชื่อ แกงนอโจด แกงนอโจด แกงนอโจด
ลงเงินทำไมวะ
หน่อไม้หันชื่อนอโจดชื่อมันได้แท้ชื่อนอโจดหน่อไม้นอโจด มาต้มหน่อยนึงมันแกง มันอ่อนๆทุกคน อ่อนๆ หน่อยเขาจับปอกเนาะเอามาน่ะ มาน่ะปอกเขาเจ้า